ยินว่าแต่เสียดายเสียดายเสียดายเนาะ
คันมันใจจักหน่อยติได้
หลายๆบ่ครับ
ก็บ่หลายปานใดเพราะว่าเราก็บ่กล้าทุ่มแรงเนาะ
ครับ
เบิ่งดูนี่
อ๋อครับ
นี่ สองตัวก็ได้นี่
เกือบถึงรางวัลใหญ่
กันใต้ดินก็
ครับ โอ้อันนี้สองตัวท้ายก็ได้ได้หมดเลย
หนึ่งหนึ่งห้าใบไปเลย
ได้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ เกือบถึงรางวัลใหญ่นะครับ ของคุณพ่ออุดมนะครับ คนสองตัวเพิ่นก็ได้เอา
พ่
โชว์เป็นหลักฐาน
อไปกันนั่นนี่
<laughs> ครับ
รถซาเล้งพ่อยังว่า315เนาะ
ครับ
บัดนี้มันอยู่ร้านเก่าๆคือแต่ร้านแต่เก่าเฮาแม่พ่อก็
ครับ
เอาเก่าใส่นำให้มันมาอีกพ่อก็ว่าสิเอาเก่าใส่ให้เด้
ผมมาตามของสุดท้ายเนาะผมไม่ได้มา
ป่านนี้ไปบอกที่บ้านรอใกล้ เพิ่นก็ซื้อผู้ซื้อผู้บ่เชื่อก็บ่ซื้อผู้เชื่อเพิ่นก็ได้แล้วนะ
เพิ่นถึกนำบ่ครับ ครับ อ๋อพอได้เสื้อมันก็เอานำ
เออ
อันนี้พ่อฟันล่าสุดบ่
โอ้ ก็ฝันงวดนั่นล่ะแต่ว่ามันดูร้านเขาแต่ว่ามันเป็นร้านเขาคือแต่ร้านเขาเก่าเฮาอั่นคือท่าขี้
ครับ อ๋อที่ว่าเอาขี้ควายท่านั่นบ่ครับ
เกียน
อืม
พ่อก็เอาเก้ามาเสียบตัวเสียบกลางแต่ว่ามัน
ครับ
ไปซื้อหาซื้อแต่
โอ้ได้สามตัวตรงๆสามตัวบนสองตัวล่างเลยนะครับเนาะ
เนาะนั่นแหละ แต่ว่านี่บ่ทันไปเอาเงินเพิ่นแต่ว่า
ครับ เดี๋ยวค่อยไปขึ้นเงินว่างๆนะครับเนาะ
ซุมสามตัวก็ได้ อยู่ดอก
ครับ
ซุมสามตัวก็ซื้ออยู่ แต่ว่ามัน
โอ้แสดงว่า
เป็นเลขบนเนาะ
ครับ แสดงว่าโชคดีทั้งบนทั้งล่างว่ะพ่อ
แม่นแต่ว่างวดนี้
เป็นตั้งไหนงวดนี่
มันบ่ฝันเกี่ยวกับรถงวดนี้
ครับ มันเกี่ยวกับหยังงวดนี่
มันฝันเกี่ยวกับเป็นสระน้ำเป็น คือจั่งเป็นสระน้ำเป็น หนองน้ำมันสิมี เป็น จั่งใดเพราะว่ามันสิเป็น น้ำมันก็เป็นหนึ่งเป็นศูนย์เป็นจั่งซั้นบ่ว่า
ครับ น้ำก็เป็นหนึ่งนะครับ
เป็นหนึ่งเป็นศูนย์เป็นจั่งซั้นบ่มันสิ10ซะบ่ว่า
ฮะ
แต่ว่าเลขมันน่ะ
มาสิมาบ่พอ10มันถ้ามายากแค่
มันแม่นอยู่แต่ว่าตัวที่ซื้อก็มีอยู่
ครับ
พ่อมัก57 75กับ85 58ไปจั่งซี้แหม
ก็บ่แน่นอนเนาะพอเนาะเผื่อมันมาเนาะ
เพราะมันเกี่ยวกับน้ำกับปลากับหยังไปจั่งซั้นนะ
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้อันนี้คัก คันแม่นมันก็บ่แน่ดอกอาจสิฝัน ต่อเนื่องอยู่บ่จัก มันบ่คือบางหนึ่งเด้ฝันเห็นรถมันก็ออกรถ
ครับ
รถซาเล้งนั่นพ่อก็ว่า315บ่
315
เออมันถือไว้ได้ตัวท้ายเอาตัวอะไรหลักหน่วยกับหลักกันร้อยนะ
ครับ
แต่ว่าตัวกลางมันบ่มาไอ้ซื้อหนึ่งนั่นน่ะ
ครับ เด็กหนึ่งมาพอได้เอาเก่า
เออบัดนี้พ่อเลยว่ามันอยู่ลานเขา
เข่ามันอยู่ล้านเข่า
แต่มันเป็นลานคือแต่ลานเก่าเฮาแหมมันก็ต้องมีเก่าแม่นบ่ล่ะ
อืม ก็พอตีแม่นเนาะเอาเก่าเสียบกลาง
เออ
ได้สามตัวตรงเลย
บัดนี้ มาพอดีไปขึ้นเงินนั่น09เนาะ
ครับ
พ่อไป ธ.ก.ส.ไปขึ้นเงิน09ได้3ใบ09นั่น
ครับ
บัดนี้ก็เลย มากลางคืนบัด พอดี ไปซื้อเลขบัตรคิวล่ะซื้อ0ซื้อไอ้19มาฝันเห็นรถไถนาแหม
ครับ
รถไถนาเดินตามเขานี่ มันเป็นเก้าแรงหาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ขับพอดีขับไปล่ะ มันเป็นเนินบัด มันปีนมาจั่งซี้แหม
ครับ
ปีนมาแต่ว่า มันนั่น ล้อมันบ่ได้ ปีนขึ้นเทิงเดะ
ครับ
มันลงมามันลงคือเก่า
อืม
พ่อก็ว่า959 959 959ตีได้อันนี่แหล้วเอาอันเก้ามาเสียบแล้วมันฝันได้เก้าอีกแหม
ครับ ครับ อืม แต่บอกไทบ้านอยู่เพิ่นก็จะน่าจะโชคดีนำนี่เนาะครับเนาะ
บอก เพิ่นผู้ลางคนเพิ่นโอ้เสียดายเสียดาย
เสียดายเลยแม่นบ่ครับ
บัดนี้มีตาหนึ่งคน59ปีนี่อยู่บ้านหนองน้อยนี่
ครับ
ตายพอดีบาดนี้โอ้มัน
มือเลขออก
โอ้ว่ามันถือกันเพราะกับผู้ตายว่าซั่น
ครับ
พ่อยังคักบาดนี้โอ้ย
ครับเลยมั่นใจนี่เลย
มั่นใจบอกคนซุมเขาอั่น
ครับ
ได้ยินนำเขาก็ถูกอยู่ เพิ่นก็บ่คนสิซื้อหลายเนาะผู้ละ10บาท20บาทไปจั่งซี้นะ
ครับ
มันบัดนี้เลขมันก็อั้นเด้เลข959
อืม ครับ
มันได้ครึ่งเดียวนี่มันก็บ่ได้หลายนี่ แต่ สามตัวมันก็ได้ ห่าลางเจ้าก็ได้
ได้เต็มอยู่บ่ครับสามตัว
สามตัวมันก็
นะ ได้เต็มเลยนะครับเนาะ
อั้นคือกันเดะครึ่งคือกันเดะ
อ๋อ
เพราะว่า3กับ9คือ5นี่มันมาสามตัวนี่มันก็ เป็นเลขกัน อั้นอยู่แล้วแหม
ครับ
ถ้าสามเขาก็ว่ามีสามเขาบ่อั้นบางเจ้านะ บางเจ้าเขาก็ขายอยู่ เต็มอยู่บางเจ้าก็ได้
แต่งวดนี้พอฝันเกี่ยวกับน้ำแม่นบ่เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับหนองสิบ่ครับ
เกี่ยวกับน้ำกับหนองปรากฏว่าคือหนองบ้าน
หนองกลมๆคือหนองสี่เหลี่ยมฮะ
หนอง ใหญ่ๆนี่
มันสิกลมๆคือ
มันคล้ายๆกับว่า เพิ่นสิไปหาปลาหรือไปหยังล่ะคน
ครับ
ไทบ้านมันเป็นหนองบ้านเดะ
ครับ
มันก็หนองบ้านมันก็หนองใหญ่เนาะ เพราะว่า มันเกี่ยวกับหนองกับหยังมันสิเป็นหนึ่งมีหนึ่งเดะ
เกี่ยวทาน้ำผมก็ว่ามีหนึ่งนะครับ
นั่นแหล้ว
ครับ
บัดนี้ สระมันก็เป็นศูนย์ได้เป็นหนองเป็นศูนย์ได้เดะเป็นอัน
อ๋อ สระเป็นสี่ได้อยู่บ่พ่อ
เป็นได้คือกัน
บ่ครับ
ก็14จั่งซี้ก็ได้ตีแต่ว่า10จั่งซี้ก็ได้
ครับ ครับ
มันบ่แน่เดะ
อาจจะมานำกันก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เลขซุมนี้มันเป็นเลขมงคลน่ะมันเห็นบ่ออกมาก็มีแต่เก้าแต่หยังมีแต่นี่
ครับ
มันเป็นเลขมงคลเด้เลขอัน10ก็เลขมงคลคือกัน
ครับ อืม
แต่ว่าพ่อว่าพ่อนี่ไว้อยู่แต่ว่าบ่ได้คักปานใดงวดนี้มัน
แต่ว่าฝันได้จักมื้อแล้วพ่ออันนี้
ฝันต่องวดมันนี่ล่ะ
ฝันต่องวดมา
แม่นฝันต่องวดมันนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าพ่อก็ว่าตีใส่
เอาให้พ่อตีเอา
พวกปลาพวกหยังนำก็กันซุม1 14 10นี่ก็มาก็เป็นอัน57 58จั่งซี้นะ
ครับ
กันไว้
อืม
57 58
14 10 57 58
แม่น
57 58ที่มาแต่ไสพ่อเป็นเลข
มันก็เกี่ยวแก่กับปลากับหยังนั่นนะ
อ๋อปลานี่ก็เป็นแปด
เพราะว่า พ่อก็เห็นคนงมปลางมหยังกันเอาปลาเอาหยังกันคือกันน่ะนะ
อ๋อ ในความฝันบ่พ่อ
ในความฝันน่ะ
โอ้เห็นคนจับปลาจับหยัง
แม่น
ครับ
มันก็เลยตีเป็นสองอันนะ
ครับ
ถ้าหนึ่งมาบอกว่าเป็น1 14 10ไปใช่ไหม
ครับ
ถ้าไอ้เกี่ยวแก่กับปลากับหยังมันก็สิเป็น5 58 57ไปจั่งซี้กันจ้ะ
58 57
แม่น
ครับแต่งวดที่แล้วหนึ่งคักเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยสามงวดสามงวดติดๆเนาะตั้งแต่
ครับโอ้ย ได้สามงวดติดบ่ครับ
61พ่อยังว่าแต่ 61 มาก็มา 09ก็มาอั่น95นั่นแหม
อ๋อครับ ครับ ครับ
มันฝันเกี่ยวรถมันตีง่ายบัดนี้มันรถมันก็มีเลขมีเบอร์อยู่นั่นอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ ไม่มีตัวเลขอยู่แล้ว
เออตั้งแต่ที่พ่อว่าทะเบียนเก่าทะเบียนเก่าก็1663แม่นบ่
ครับ
ก็เว้าให้ฟังอยู่บัดนี้ทะเบียนใหม่นี่
ครับ
1990เขาก็ลงแต่0990 63มันคันบ่ว่ามันออกกัน61แล้วนี่ออก63ลง
ครับ
มันถูกทั้งบนทั้งล่างตัวน่ะงวดบางหนึ่งก็ได้
อืมครับ
แต่ว่างวดนี้นั่นจังว่าบ่ได้มาเห็นว่าฝันว่ารถไถนามันมีเก้าอยู่แล้วมาเสียบเก้าใส่กับอัน3กับ5พุ่นนะว่า
เสียบกลางตรงพอดีเป๊ะเนาะครับเนาะ
เสียบกลางตรงไปหาซื้อลอตเตอรี่
ครับ
หาซื้อลอตเตอรี่มันก็บ่ได้นะทั้งหน้ามันได้แต่ทั้งหลัง395
ครับ เกือบได้ถือลอตเตอรี่รางวัลใหญ่
โอ้ย มัน
โอ้เดี๋ยวตั้งสามตัว
คันมันมีอันตัวท้ายมันโอ้ตัวหน้ามันก็941ดีมันก็
ครับ
ได้รางวัล
ได้
ที่หนึ่งพู้นล่ะเนาะ
12ล้านนู่นนะครับ
ว่าสิเอา12ล้านยามใดก็บ่ได้งวดนั้นก็990โอ้
ครับ เกือบเลยรางวัลใหญ่มาหลายงวดเนาะครับเนาะ
นึกว่า มันก็ว่าแหละว่ามันบ่หาบ่ได้ง่ายเนาะ
ครับ ไปหาเอาทั้งหกตัวหาบ่ได้พอ
หกตัว หกตัวมันหาบ่ได้ง่ายเด้
เอาแค่สามตัวท้าย
เออ แต่ว่า โอ้มั่นใจอยู่ล่ะมั่นใจอัน เพราะว่าตามสูตรมันมี7มี8มี9 อยู่เดะงวดนี้
ครับ ครับ ตามสูตรมันแม่นบ่
ตามสูตรมันมี7มี8มี9
ถ้าเลขสูตรมันจับใส่ความฝันบัดนี้
แม่นก็ เชื่อมโยงหากันคือเก่า
ครับ
คือจั่ง43นี่ข้อยซื้อ43นี่ งวดก่อนนั่นตามสูตรมันได้อัน09เดะ
ครับ
ทีนี้ มันออก63แม่นบ่
ครับ
เราก็จับ3 3แล้วก็4งวดนั้นมันออกอัน อิหยังล่ะ89เนาะ89พ่อก็9แล้วก็0แม่นบ่
ครับ
พ่อก็จับ0990ก็ตรงกันกับเลขรถ
อืม ตรงกับความฝันอีก
บาดนี้ เออตรงฝันบาดนี้ งวดนี้มันออกกันงวดนี้มันออก063แม่นบ่
ครับ
บน ก็3แล้วก็4
ครับ
4แล้วก็มันก็43แม่นบ่
อืม
มันก็มันออกแต่ว่ามันสิอยู่สองงวด
ครับ
ถ้างวดที่3นี่
เอางวดนี้395เอาสิเป็นตัวใด
395
ครับสิเป็นตัวใดสิกลับมาตัวใดบัดนี้
395นี่มันกันเป็นไปได้น่ะถ้ามันเป็นอันอีกอะ6 65ล่าง
65บ่ครับ
65ล่างอะ
อืม ครับ
ถ้ามันสิมาตัวเก่าเด้
65ล่าง
ก็มันมาสองงวดแล้วเพราะว่ามัน
ครับ
คาเตียมันบ่มาได้ก็65เนี่ยล่างอะ
ครับ
656เลยล่ะ
โอ้ ฟันธงตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ
เออล่างอะ
มันน่าจะมาตัวนี้เลย
656เนี่ย
น่าจะเป็นลางพร้อมบ่พ่อ
แหมมันเป็นเลขพี่เลขน้องมา
ครับ ครับ
9กับ0มันก็เป็นเลขพี่เลขน้องเด้
ครับ
9แล้วก็0 แม่นบ่
คุณพ่อวิเคราะห์แบบนี้เนาะ
9 แล้วก็10มันก็เป็นพี่เลขน้อง บัดนี้มา3 4 4 3กันเลขพี่เลขน้อง
จักงวดติดก็พอสามเนาะ
สามงวดเลขงวดแรกก็บ่ได้มาเอา
ครับ ครับ
แต่เฮามา
พอได้มาสามงวดติดแล้ว
เอาก็มาเอางวด09กับอัน งวดแล้วไปนี่เด้
ครับ
แต่ว่าบ่ได้
แม่นแม่นอยู่ครับ
พ่อก็ยังว่า
ที่มันมาลงรางเนาะพ่อเนาะ
เออพ่อว่า
09มาลงรางพอดีวัน
09มันลงล่างนี่งวดนั้น
ครับ แม่นแม่นผมจำได้แล้ว
มันเอาผิดแต่ว่าเฮาเพิ่นให้เพิ่นบนบ่
ครับ
ก็ว่าก็บ่ได้ว่าบนโดยตรงดอก
ครับ
เฮาก็บ่ได้อันนี้เนาะ มีแต่ว่าล่างก็มี1 4 4 1 5 1 4 นั่นล่ะ
14 15 11ผมจำได้ตัวนั้น
แต่ว่ามันก็ คือว่านั่นล่ะมัน คิดว่ามันได้สูตรมาจั่งซั้นน่ะ
ครับ
แต่ว่า เราก็ให้ก็บ่ได้กลับยากเดะล่ะ 09
ครับ แต่ว่างวดนี้คิดว่าจะเป็น65นะครับเนาะพ่อ
เพราะว่าเอา65 แล้วไว้ก่อน
เอา 65 ล่างเนาะครับเนาะฟันธงล่างเลย
เออ
ครับ เดี๋ยวผมสมมุติมาจด
65แล้วงวดนี้คันมันมาเลขพี่เลขน้องก็65เลยเนี่ย
ครับ
คืองวด09มันก็เป็นเลขพี่เลขน้องแม่นบ่
ครับ
9แล้วก็10เนาะ <laughs> บัดนี้ต่อมานี่มันก็3แล้วก็4มันก็เป็นเลขพี่เลขน้องกัน4309อันนี้คันมันเป็นลักษณะนั้นมันก็ต้อง65แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ถ้าเอาตรงๆเลยอะ
ส่วนมากจะมาล่างบ่พ่อ
มันเป็นล่างสองงวดเดะ
มันมาล่างสองงวดแล้ว
เออ เลขพี่เลขน้องนี่มันมาล่างสองงวดแล้วเดะ
ครับ
คันงวดที่สามนี่มันมาให้ก็ บ่ว่าแล้ว
65เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น ยังวิเคราะห์พ่อยังวิเคราะห์อยู่กับความฝันเด้อ เพราะว่ามันบ่ได้ฝันนั่นคือเห็นรถมันเหมือนมีตัวเลขแล้วเนาะ เพราะว่าตีง่ายมันบ่ได้ตียากมันง่ายอยู่
บ่ได้ตียากเนาะครับเนาะ
แต่ว่าบัดนี้อั่น ฝันอันหมู่นั้นนี่มันบ่เป็นตัวเลขนี่เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันกับ
ครับ
เลขสูตรเด้ กับเลขสูตรตัวใดมันสิมาได้อีกเด้ มันสิใกล้เคียงกันแหม
มันสิเป็นตัวใดพอเอา ลองวิเคราะห์กันนะความฝัน
เอานี่ล่ะเอา65นี่65นี่ แล้วก่อน เอา65กับ
65กับ 75มันตรงกับเลขสูตรพอดีตัวนี้เนาะครับ
75 <coughs> แม่น แม่น7557กับอัน
6556
6556นี่ล่ะ เอานี่ล่ะไว้ก่อน
ครับ เดี๋ยวมาตามอีกเนาะพอเนาะไกลๆมือ เดี๋ยวผมจะมาตามใหม่เด้อพอเด้อ
อาเทื่อได้อาเทื่อฝันอีก
ครับ
อาเทื่อฝันได้อีก เพราะว่า ปีนี้พ่อเก่งมันเข้าปั๊บเลยแหม มันบ่คือปีกายผ่านมาเดะ
ครับ
ปีกายผ่านมานี่ ซื้อ92ออก91ซื้อ75ออก76ไปจั่งซี้นะ
ครับงวดนี้
มัน งวดนี้คันว่าฝันว่าได้ตัวนั้นมันเป๊ะโลดนะมัน
ครับ แต่ว่าปีนี้โชคมาเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
เออปีนี้พ่อว่ามันโชคหมานอยู่ มันถือกันกับอัน ปีอัน
ปีงูใหญ่ป่ะ
คีก ปีคีก
ปีนี้ปีมงคลนะครับ ปีงูใหญ่ปี
มันปีคีกนี่มันถือกันพ่อน่ะกับพ่อน่ะ
ครับ
เพราะว่ามัน
มันเคยได้โชคกับปีนี้จังสิบ่ครับ
เออมันเกิดปีชีพมันก็ ตรงถือกับปีชีพ ปีนั้นมันก็65แม่นบ่
ครับ
ตัวไอ้ปีพ่อให้มาถือมาน่ะ65บาดนี้ปี66นี่มันมีแต่สาก <laughs> มีแต่สากสากสากบาดนี้มาปี67มันเข้าไหม
เข้าตรงเข้าตรง
เข้าตรงเข้าตรง บาดนี้อั่น มัน จั่งซุมให้หวย แม่นมันให้ติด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 งวดนี้ปีเฉพาะปีนั้นน่ะมันถูกอยู่ บาดนี้ปีหลังมานี่มันสิเพี้ยนเลย
ครับ
บ่ว่าไผ พอฟังมานี่เบิ่งมานี่
เป็นดวงเนาะครับเนาะดวงแต่ละปี
มันคนเรามัน ปีชงของเจ้าของเนาะ
ครับ
มันถูกปีชงของเจ้าของมันเข้า
แสดงว่า ปีนี้ดวงพอมาแน่นอน
แม่น
เพราะว่า3งวดติดอ่ะ
เออ ก็ได้ใช้หนี้ใช้สินอยู่เดะล่ะปีนี้ว่ามันได้ใช้หนี้ใช้สินอยู่
ครับ ครับ
<laughs> ว่าแม่น จิตใจก็สบายขึ้นกว่าเก่าอยู่เดะบ่คือปีแล้วมานี่ปีแล้วมานี่จั่งว่า
ครับ
สากหลายกว่า ตรง
มันผิดแต้มหนึ่งจังซี่เนาะครับเนาะส่วนมากเนาะ
แม่น
ครับเป็นเด็กของพ่ออุดมนะครับ งวดที่4เนาะพ่องวดที่ 4ของคุณพ่ออุดม
ครับ
เพิ่นให้แนวทางมาเป็นเลข6556นะครับจับ7557แต่ชุดนี้น่าจะเป็นลางว่ะพ่อ
แต่ว่า ไอ้75 75อ้อ57 57นี่เพราะว่ามัน ตามธรรมดามันเป็นสูตรล่างเดะ
ครับ ก็ให้กลับเอาด้วยครับเด้อ
แต่ว่ามันก็บ่แน่อาจมันขึ้นเทิงได้คือกัน
ครับ
แต่ว่าตัว6556นี่มันมาล่างกันคือออกซุงวดน่ะ65น่ะ
ครับ 65น่าจะเป็นลาง75น่าจะเป็นบน
แม่นแล้ว
ครับ